สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตายหมดแล้วครับ <laughs> พี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเว้ย ว่าเกมนี้ข้อแรกเลยเวลาเราจับสัตว์อ่ะ มันจะแตกต่างกับเกม ARK ตรงที่มันจะไม่บวก taming ให้เลยนะ ถ้าเป็นเกม ARK อ่ะ มันจะบวกให้อีก 50% ของเลเวลเดิมไง อย่างเช่นเราเคยจับเลเวล 200 ก่อนจับเสร็จบวก taming effect กลายเป็น 300 แบบเนี้ย stack มันก็สูงขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะการปรับค่าพลังของไดโนเสาร์นะครับ เราไม่สามารถเลือกปรับเฉพาะไดโนเสาร์ tame ได้ ถ้าเราปรับปุ๊บไดโนเสาร์ป่าก็ขึ้นด้วยนะครับ มันไม่มีแยกหัวข้อนะ มันไม่เหมือนของ ark PC นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ บอกเลยว่าเราไม่สามารถจับ raptor ไปตีกับสัตว์ที่มันชื่อชั้นสูงกว่า raptor ได้ หรือว่าชื่อชั้นต่ำกว่า ถ้าโดนลุมก็มีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันนะครับ นั่นแหละคือเหตุผลน้องบอกเลย มันต้องแบบว่าเอาชีวิตรอดจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าจับสัตว์ไปตีตัวนู้นตัวนี้เว้ย เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะใช้ชีวิตกันแบบนั้นแหละ ถ้าเราจับจิงโจ้แบบเนี้ยเราก็คงไม่ไปตีกับตัวโหดเกินไป ยกเว้นว่าลองดูถ้าไม่ได้ก็หนีอ่ะ แบบตีเต่าอย่างเงี้ย อาจจะได้มันต้องดูด้วยว่าสัตว์ตัวนี้มันกี่กะโหลกกี่กะโหลกอ่ะ ถ้าชื่อชั้นต่ำกว่านี้โอกาสรอดยากมากครับผม เนี่ย raptor มา ไอ้ raptor ไม่จับหรอกเลิกจับแล้ว raptor ไม่ไหว อย่าง raptor นี่ก็ตีได้พวกเต่าอ่ะบางทีกบยังแพ้เลยเห็นไหม เอาละครับผมล่าสุดพี่ก็ craft มาแล้วนะฮะผม ไออะไรวะไอทองแดงอ่ะทองแดงแล้วก็เป็นตู้เป็นโต๊ะนะครับ เป็นเตียงจุดเกิดเรามีแล้วมีครกนะครับ วันนี้พี่เริ่มอยากจับสัตว์เวทมนต์แล้วว่ะ เพราะฉะนั้นไอตัว Magic Arrow อ่ะ ตัวนี้ป่ะวะ ไม่ใช่ ไหนวะ นี่ Magic Arrow อ่ะ มันต้องใช้เป็น Wind Magic Stone พี่ไม่แน่ใจว่าหาจากไหนนะครับ แต่วันนี้ จะลองไปหาดู น่าจะอยู่แถวดินแดนเวทมนต์แหละ หรือไม่ก็น่าจะ drop จากสัตว์ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ พี่จะ craft อาน แมงป่องครับได้ แต่พี่ไม่ค่อยอยากไม่ใช่แมงป่องตะขาบ แต่พี่ไม่ค่อยอยากไปกับตะขาบ พี่อยากไปกับจิงโจ้ แต่จิงโจ้ขนไม่พอว่ะ เนี่ยมันขาดขนอยู่อีก4อันเองไม่พอนะครับ แต่ตะขาบอะพออยู่ ART ตะขาบพออยู่ แต่ว่า อ่ะเอาโอเคครับมาครับ ไม่ใช่หรอก <laughs> เริ่มไม่กล้าจับตัวไหนไปเล่นแล้วน้อง ไปเล่นแล้วมันก็ตายไง เอาลองดูนะครับผม ตะขาบไม่รู้จะโหดขนาดไหนนะ ค่าพลังนะครับ ล่าสุดพี่ก็ปรับให้มันสมดุลแล้ว รับรองว่าไม่เวอร์ไปเหมือนคลิปที่แล้วแน่นอนนะฮะ ลองดูดิ คุณตะขาบเลเวลอะไรวะ พี่ไม่ได้ดูรูปตัวเองว่าเลเวลอะไร จำไม่ได้ เอาเปิดผิดอีก เลเวล20นะครับ เลือดมาที่ 1,600 อุ้ย เลเวล20 เลือดเยอะจังวะ damage 140นะครับ คุณเต่าเลือดเท่าไหร่เดี๋ยวต้องดูดีๆนะครับ ไปบวกทรงเดชไม่ได้นะ เฮ้ยใครหิววะ เราหิวน้ำเหรอ อ้าวหิวน้ำก็ได้เนาะ หิวน้ำก็ไปกินน้ำสิครับ กินน้ำกินน้ำ โอเคนะ ทำมา2วัน3วันนะครับผมบอกเลยไอเนี่ย บ้านหลังเนี้ย เอาละลองดูดิลองดูดิ คุณเต่าเลือดเท่าไหร่ พี่ลงไปดูเลือดก่อนดีกว่า คือแบบลูกตายจนขยงแล้วโอ้ยเลือดแค่200น่าจะได้อยู่แหละ เราต้อง1,600ใช่ปะ แงมเข้าไปอุ้ย112พอดีอยู่ดีอยู่โอเคอยู่เรียบร้อยไปดิครับ เออได้อยู่วะ ไปไปไปลูกไป ไปเร็วดิลูกโอ้โหช้ามากว่ะ เกมนี้ก็ up speed ไม่ได้นะครับแต่พี่สนุกนะพี่รู้สึกว่าเหมือนตอนที่ตัวเองเล่น ARK ใหม่ๆเลยอะ มันตื่นเต้นกับการได้เรียนรู้อะเฮ้ยจระเข้ไหวปะวะ ไม่แน่ใจว่ะสแกนดูได้นี่ว่ะ สแกนดิ อุ้ยไม่ได้ว่ะไปเป่าใส่มันเฉยเลยมันต้องลงจากหลังสัตว์ถึงสแกนได้เอาลองดูนะตายก็ตายไม่สนแล้วมา มาอุ้ยเลเวล52อุ้ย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 กัดเข้าเยอะเกินเยอะเกินตายแน่นอนอย่างนี้ตายตายแน่นอนตายแน่นอนถ้าไม่หนีตายแน่นอน ก็หนีเร็วๆดิลูกโอ้โหก็หนีช้าเกิน เออ นี่เห็นไหมมันสู้ไม่ได้โอ้ยนุ่งไอตัวหนึ่งอู้ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวโอ้โหลงน้ำนี้จะทันไหมเนี่ย หนีก็ลูกหนีก็ลูกไม่ไหวหรอก อู้ยอู้ยเร็ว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  ไปเร็วสิลูกช้าจังเลยอะ เห็นไหมบอกแล้วมันไม่ไหว มันมาแล้วมันมาแล้วขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน หวังว่ามันจะมาไม่ได้นะ โอ้ย จะจับ Sraco ดีไหมเนี่ยมันอยากโหดเหรอ Sraco โหดเหรอได้ข่าว เลือดเท่าไหร่วะ สแกนดูดิ ตัวนี้อุ้ย6กะโหลกนี่หว่าเฮ้ยมันตัวนี้มันแรงนี่หว่า เวล52น่าจะได้นะอุ้ยกัดแรงว่ะกัดแรงว่ะเอาดิจับดิทั้งนั้นอ่ะ มาดิ52เหรอเวล52เหรอมาดิ มาดิมาเวล52เหรอมาอุ้ยเฮ้ยมันกัดลูกกูกัดลูกกูโดนด้วยเหรอ ไม่กัดลูกกู เวล52ต้องเอาว่ะอีกตัวนึงเวลอะไรวะ อีกตัวนึงตัวเวล24มันกัดแรงว่ะ เฮ้ยแต่ว่าเราต้องฆ่าตัวนั้นก่อนปะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันสลบเราก็ลงไปใส่อาหารไม่ได้อยู่ดีหรือว่าถ้ามันวิ่งหนีเราวิ่งตามไอ้ตัวนี้ก็จะกวนเราอยู่ดี เอาละเราต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อนว่ะ ตัวนี้เวล50อ่ะค่ะมาลองแลกกันดูดิแลกดูมาแลกกัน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 โอ้เลือดตั้ง2,600ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไม่ไหว เลือดตั้ง2,000กว่า ไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยแต่ Sraco แม่งโหดว่ะ อุ้ยแจมแจมตื่นเต้นมากเลยทั้งนั้นอ่ะ ก็จัดสิครับ พี่จะฆ่าตัวเวล24ได้ยังไงวะ ขอฆ่าหน่อยขอฆ่าหน่อย แทงไม่โดนว่ะ อุ้ยมาดิมา แทงมันไม่โดนเลยว่ะ เอาดิ51 51 51กัดก็เข้าแค่10เพราะว่าเรามีเกาะนะครับเอาดิมาแลกกันมาลองแลกกันดู ลองแลกกันดูมา มาโอ้โห2,800มาลองดูลองดู27ทีอะมามา ถ้าเราไม่ฆ่ามันเราก็ไม่ได้อะ เอาละ1,700 1,700 1,600เอาละเลือดเราเริ่มลดแล้วน้อง เริ่มลดไหวปะวะไม่ทันวะไม่ทันวะ ทันปะวะทันปะวะ800ทันอยู่น้องทันอยู่มาดิมา6 500 500 400 300 200อุ้ยจะตายเราจะตาย ตายไปดิโว้ยตายไปดิโว้ยเออ โอ้ย โอ้ยกว่าจะตายได้ เอาละเอาเนื้อแม่งมาแดกหน่อยเอาเนื้อมันกินหน่อย มึง หุยเราเลือดเหลือนิดเดียวเองอะน้อง ไปฟันนานมาก เอาละเอาละได้แล้วได้แล้วได้แล้วเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ต้องรอให้เลือดรีแป๊บหนึ่ง พี่มีเนื้ออยู่มีเนื้ออยู่ กินเนื้อรีเลือดก่อนครับผมย่างเนื้อมาแล้ว ตรวจร่างกายหน่อยวะ โอเคเลือดกำลังวิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ เฮ้ยเรามีเลเวลเพิ่มป่ะวะ โอ้พี่ได้อีก11เวลดีกว่าไม่ทันได้สังเกตตัวเองเลยเนี่ยตอนนี้มีเลเวล51นะครับ พี่เพิ่มเลือดไปอีกดีกว่าให้อึดหน่อย เลือดเป็นสัก400เอาแค่นี้ก่อนอีก5เวลขอเป็น damage โอเค damage ไป185นะครับ เอาอยู่นี่นี่หว่าเอาติด bug เหรอ เฮ้ยติด bug เสร็จสิครับผมติด bug อะ ติด bug ก็เสร็จสิครับ เสร็จสิครับ เออแจ่มมาน้องแจ่มว่ะ <laughs> เออก็ว่ามันหายไปไหน ก็ว่าหายไปไหนเอ้ยไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ หนีหนีแล้ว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 จะหนีไปไหน ติดบั๊กจะหนีไปไหน ไอ้ raptor เมื่อกี้กวนใจจริงเลยว่ะจะหนีไปไหนเราทำกับดักไปแล้วกับดักจระเข้นะ ไม่ใช่กับดักควายเรียบร้อยไปดิ ฮะอ่ะอ่ะอ่ะกูได้จระเข้แล้วเว้ย ไอ้ raptor ไอ้ raptor อยู่ไหน ห้าวเหรอไอ้ raptor มาเอาเนื้อมาดิ เอาเนื้อมาดิเนื้อดิบเราไม่มีแล้วเพราะว่าเรามีจากจระเข้เมื่อกี้นี่ว่ะมาดิมามาดิมา ไปไหนไปไหนไปไหนจะวิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหนน้อง อย่ามาห้าวกับผมเอาเนื้อหายไปไหนแล้ววะน่ะ ฮ่าฮ่าได้จระเข้แล้วโคตรเท่โคตรเท่ ไปกับจระเข้ก็ได้วะหวังว่ามันจะไม่ช้านะ แอบกลัวมันจะช้า ใส่เนื้อไปเนื้อดิบเรามีอยู่แล้วนะครับ เลือด2,094นะครับ แล้วตัวนู้นทำไมเลือด2,600อ่ะ damage 190นะครับ น้ำหนัก700ได้อยู่มั้ง เอาละจังหวะนี้ก็รอ ไปดูดิว่าอานครับยังไงวะ อ่านมา เอาละครับผมได้มาแล้วกำลังจะพิมพ์หาอานเลย SAR เอาไม่มีเหรอพี่พิมพ์ผิดเหรอ ชื่อมันเขียนไงเนี่ย ก็ SAR เนี่ยว่ะ Sraco เนี่ยว่ะ อ๋อมันน่าจะอยู่อีกหมวดหมู่หนึ่งมันมีต้องเลือกหมวดหมู่ข้างล่างนะครับถ้าหาไม่เจอเอาใหม่ SAR ถ้าตรงนี้ไม่เจอต้องอยู่ประมาณตรงนี้ นี่ไง Sraco นะครับ เปิดตัวขึ้นมาใส่อานไป โชว์ หวังว่าจะโหดนะอย่างน้อยเลือด 2,000 ก็น่าจะพอให้หนีได้อยู่นะ ถ้าไม่เจอแบบตัวโหดเกินไปอะ ไปกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้ต้นไม้นี่กินได้ไหมเอ้ยต้นไม้อะไรต้นไม้อะไร ต้นไม้อะไรเรียบร้อยไปดิ กัดเข้าไม่เท่ากันอะแต่ละคำละคำมันอะ ไปครับไปครับไปครับ ก็เร็วพอได้อยู่ประมาณนึงอะ เอาดิครับผม172นะครับผม172นี้เขายังชั่วหน่อยเขายังชั่วหน่อยเขากล้าไปไหนมาไหนหน่อย ไปข้างบนดิลูก ตึบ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 โอ้โคตรเท่โคตรเท่ มาเราตรวจร่างกายก่อน เรามีลูกดอกยาสลบอยู่อีก20นะครับได้อยู่มั้งมา อยากจะรู้เหมือนกันว่า ใครมันห้าวแถวเนี้ยแมงป่องเขาว่าโหดไงแมงป่องอะ ยังไง ยังไงครับผมยังไงครับผมยังไงครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีบางอย่างเกิดขึ้น ทำไมหน้าจอเขาขอบหน้าจอมันเหมือนกับมันขึ้นอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราร้อนวะตอนแรกพี่จะสร้างบ้านตรงแถวทะเลทรายนี่แหละแต่ล่าสุดมันร้อนจัดไงจนเลือดลดอ่ะพี่ต้องวิ่งหนีไป โอเคเรายังได้อยู่ ลูกเรานี่คือยังไง เลเวลเด้งแล้วหู ได้11เวลน้องโคตรเยอะ เอาเป็น damage รัวๆไปก่อนดิ จาก190นะครับเนี่ยมันได้ทีละ4เองอะ เป็น194 198ผมขึ้นน้อยอะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าสะสมเยอะๆมันก็น่าจะดีขึ้นเนาะ จิงโจ้อย่าครับขอลองหน่อยขอลองหน่อย ไม่ <laughs> รู้จะลองกับตัวอะไร มาเฮ้ยอันนี้โหดใช้ได้ว่ะ สมก็เป็นหกกะโหลกนะ อยากกินนกอ่ะอยากกินนกอ่ะ ขอกินนกหน่อยได้ไหมอ่ะขอกินนกหน่อยนะ นกเลเวล13นะครับ มา มาดิครับมาดิครับมาดิครับ กินนกนี่แหละอร่อยดีมา อุ้ยได้ขนมาด้วย ถ้าได้ขนแบบนี้เราก็เล่นจิงโจ้ได้แล้วดิ งั้นพี่ไปเล่นจิงโจ้ดีกว่า พี่อยากไปกับจิงโจ้นะครับไปหาไอ้วัตถุดิบมาค้าเป็น magic arrow อ่ะ เฮ้ยแต่เราสามารถเอาเขาลงนี้ได้นะคุณไซโก้อะเอาลงบล็อกได้นะ เฮ้ยนก Terror Bird มันก็ drop ขนนี่ว่า ลองดิลองดิ เอ้ยมา Terror Bird มาโอ้ยได้ขนมาอยู่ได้ขนมาอยู่ ทำไมเราเดินช้าจังวะ ไปลูกไปด้านบนเลย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้ขึ้นได้อย่างงี้ดิโคตรเท่ มา ไหนลองนี้ว่าเอานั่นได้เปล่า แต่ก่อนอื่นดูกันครับผม ได้อะไรมาบ้างหูได้เนื้ออร่อยอร่อยนั่นเลยอะ เอามาให้หมดเลยลูกดีมากทำดีมากไอ้น้อง เอาละเราไปย่างเนื้อกินกันดีกว่า ย่างเนื้อกินเห็นมีน่องไก่น่องไก่ น่องไก่แสนอร่อย เราต้องใส่ไอ้เชื้อเพลิงไปด้วย เชื้อเพลิงก็น่าอยู่ในไหนวะในนี้ เชื้อเพลิงเอาเป็นไม้แล้วกัน เอาไปไหนหมดอะไม้อะ ไม่มีว่ะใส่แท้ได้ไหม ใส่แท้น่าจะได้นะ ไม้น่าจะไปเผาหมดแล้ว นี่ไงปุ๊บไลฟ์ไฟอ้าวได้อยู่ว่ะ เอาละครับน้องไก่มาเลย ครับอเลยแล้วก็เป็นตัวนี้ด้วย ครับอเลย100เราจะมาทำอะไรกันวะลืมไหมเนี่ย เราจะมาดูอาจิงโจ้อ๋ออาจิงโจ้พี่สามารถคราฟที่ตัวได้เลย ใช่ใช่ใช่จิงโจ้ PRO โปรคอปทูดอน นี่ไง craft item เดี๋ยวต้องลองนิดนึงว่ามันโหดหรือเปล่านะครับลองนิดนึงก่อน ตัวไหนเวลสูงนะตัวนี้เวล66ตัวนี้เวล63ก็สูงทั้งคู่นี่มา เอา66แล้วกัน66แต่เลือดแค่ 1,100 นะครับ damage 190โปรคอปทูดอนใส่ไปโชแล้วเราจะเอาคุณ Sraco ไปด้วยเผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรนะครับ ก่อนอื่นต้องถอดอานก่อนมั้งถอดปะวะลองนี้ถ้าไม่ถอดได้ไหม ปุ๊บ โอ้ต้องรอกี่นาทีเนี่ย รออีก2 นาทีกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวกลับมา เราเอาคุณจิงโจ้ไปทดลอง skill ก่อนดีกว่าปึ๊บปึ๊บกัดธรรมดาคลิกขวาคลิกขวาเป็นการถีบ กด C ไม่มีอะไร X ไม่มีอะไร Control ไม่มีอะไรโอเคไปลูก ดูความเร็วด้วยอยากดูความเร็วไม่ใช่หรอกที่จะไป Sraco เพราะกลัวว่ามันช้านะ อุ้ยเร็วอยู่ตัวนี้เร็วอยู่ได้ว่ะเนี่ย เฮ้ยเร็ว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  ลองกับคุณเต่าได้ไหมเราชื่อชั้นสูงกว่าคุณเต่าน่าจะไหวอยู่นะ ถีบโอ้152ถีบถีบถีบหน้าถีบหน้าไปดิครับผมถีบหน้าไปดิครับผมอย่ากับผมนะ เอ้ย จิงโจ้นี่กี่กะโหลกวะ5ปะ นี่กัดธรรมดา58นี่ว่ามันก็ถีบถีบถีบแรงกว่าถีบแรงกว่า ถีบแรงกว่าเว้ยดูโดดสูงมาก อย่างนี้ดิ จะลงจะหนีก็ได้คล่องหน่อย ถีบเข้าไป ถีบยอดหน้าเลยถีบยอดหน้าเลยถีบยอดหน้าเลยครับผม โอ้ได้ว่ะได้ว่ะ เอ้ยนกไอ้นก ขอถีบหน่อยขอถีบหน่อยครับผม นกบอกกูไม่ใช่จักรยานมึงมาถีบกูยังไงไม่ใช่จักรยานไม่ใช่จักรยานกูก็จะถีบไม่ใช่จักรยานกูก็จะถีบครับผม มาเทเลเบิร์ดขอถีบหน้าหน่อย ขอถีบหน้าหน่อยครับผมเก็บเวลหน่อยครับผมขอเก็บเวลหน่อยครับผมว้าดูความเร็วความเร็วความคล่องกระโดดวู้ฮู้ โคตรดีเฮ้ยนี่แหละบอกแล้วว่ามันต้องเจ๋งคุณจิงโจ้มันต้องเจ๋ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจังหวะนี้ต้องรอคุณนี่นั่นก่อน เอาคุณ Sraco ไปด้วยนะครับเพื่อมีเหตุอะไร มันมีเหตุตลอดแหละแบบว่าสัตว์มันนึกอยากจะเกิดก็เกิด <laughs> เอาล่ะมาดูดิ ได้มา13เวลว่ะน้องลองเพิ่มเลือดนะครับเดิมๆ 1,160 นะครับ เป็นเท่าไหร่อ่ะ เพิ่มทีละ10กว่าเองน้องมันไม่คุ้มอ่ะ ขึ้นทีละ ไม่ถึง20ด้วยซ้ำอ่ะ เอาเป็น damage เนาะ damage ตอนนี้ 190% นะครับ เนี่ยบวกทีได้ 4% น้องเฮ้ยใครตีกูวะใครตีกูวะเอ้าเอ้าทะลึ่งทะลึ่งใครวะ อ้าวไอหมูไอหมูไอหมูโดนถีบหน้านะ188 188นะ ไอหมูโดนถีบยอดหน้านะอย่ากับผมอย่ากับผม ดูดิว่าฟาร์มอะไรได้ไหมฟาร์มอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ต้องฟาร์มเบอร์รี่ได้มั้ง ลองดิ ปึ๊บ เบอร์รี่ดิลูกแบบ อ้าวเบอร์รี่ก็ไม่ได้เหรอลูก เอ้า ฟาร์มเบอร์รี่ไม่ได้เหรอลูกฟาร์มไม้ได้ไหม ลองฟาร์มไม้ดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว ฟาร์มไม้ก็ไม่ได้โอ้แสดงว่าใช้เดินทางอย่างเดียวเลยอ่ะ เอ้ยนี่กัดธรรมดาก็106แล้ว ของเข่งแล้วไม่ต้องเก็บของพวกนี้เราหาได้ง่ายอยู่นะครับ กระโดดขึ้นข้างบนบูดพอลูกเดี๋ยวเลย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 ไอ้เกือบไปแล้วมึงโอ้ย ไอ้บ้านึกว่าต้องลงไปข้างล่างมาเสียเวลานะเว้ย รออยู่นี่นะ ไปเอาคุณ Sraco ใส่กระเป๋าก่อน แต่ข้อเสียก็คือมันหนักมากเลยน้องประมาณ40โลอ่ะสัตว์ตัวหนึ่งอ่ะ พี่ต้องเก็บของไว้ในนี้บ้างเว้ย ทรายนี่เก็บไป เนื้อเนี่ยไป แล้วก็กระดูกนี่เก็บไปไม่ใช้นะครับ ไม้เก็บไปหาได้ง่ายอยู่แล้ว ทรายเก็บไป เก็บไปอา raptor นี่คงไม่ได้ใช้แล้วมั้ง อันนี้เหลืออยู่นะครับผมทองแดงเราก็ยังเหลืออยู่ โอเคประมาณนี้มั้ง ลุงพีเวลเด้งมั้งไงอะ โอเคลุงพีได้อีก3เวลนะครับปัจจุบันเลเวล54แล้ว เอาเลือดสลับกับน้ำหนักไปเลือด400เนี่ยพอแล้วต่อไปจะอัพน้ำหนักกับ damage แล้วนะครับ เอาล่ะ Sraco นายน่าจะเข้าบล็อกได้แล้วนะ เอาละครับได้แล้ว0 วินาทีเข้าบล็อกโชะอ้าวไม่ได้วะ อ๋อพอชี้แล้วต้องมี cooldown อีกเหรอเนี่ยโชะได้แล้วครับผมอยู่ที่เลข6ฉุกเฉินอะไรก็กดเลข6แล้วกันนะเฮ้ย อานนี่หว่าแสดงว่าอานตกน่ะ แสดงว่าเราต้องถอดอานก่อนนะครับไม่สามารถใส่อานทั้งที่เขาเป็นบล็อกได้โอเครู้เรื่องมา ไปกัน ไปลุยดินแดนที่มันโหดร้ายหาเรื่องตายนะ <laughs> โอ้ยกระโดดโคตรโหด ไปลูกโอ้ยโคตรมัน เอ้ยดิงโจ้ใช้โคตรดี ไปไหนดีอะ ไปทางฝั่งนู้นไหมเพื่อเจอดินแดนหิมะนะครับ กระโดดลงไปลูกวู้ฮู้ วู้ฮู้ กระโดดในน้ำไม่ได้ อ้าวดิงโจ้เรา level up อีกแล้วว่ะ ดิงโจ้ level up ก็ up ไปดิ up เป็น damage ไป อยากตีแรงๆอ่ะตีเข้าสัก500อ่ะจะได้ไม่ต้องกลัวตัวไหนนะครับ วู้ฮู้ เฮ้ยอะไรวะน่ะ ไอ้พวกนี้มันโหดปะวะ มิโนทอร์นี่มันตีเข้าเท่าไหร่วะ ตัวนี้มันจับไม่ได้นะ เราตีเข้าเท่าไหร่แล้ววะล่าสุดอะ200ถึงไหม เราหนีเร็วอยู่เราลองดูมาดิมามาดิมา มาดิมามาดิมาหุ้ยตีเข้า26 26ก็รัว26ก็รัวไม่ไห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 ว26แต่รัวเกิน26รัวเกิน เอาก่อนไปก่อนเอาไปก่อนมาใครจะมาใครจะมา มาดิมามาดิมามาดิโอ้ยมันตามมามันตามมามิโนทอร์ตามมา โอ้ยโอ้ยตะขาบตะขาบเสียวเสียวเสียว มันชื่อมิโนทอร์ปะมันชื่ออะไรวะ ไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะมันสแกนดูไม่ได้อยู่บนหลังไอ้เนี่ย มันตามมาวะ ตามใหญ่เลยวะ ตามมาดิตามมาดิ ตามมาดิ ไม่กลัวตามไม่ทันอยู่แล้วเยอะเยอะ เฮ้ยข้างหน้าอะไรวะเยอะว่ะ ไอหมาไอหมา โอ้ยไฟไฟไฟโคตรแรงโอ้โหทีเดียวครึ่งหลอด ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เลือดเราก็พันกว่า โอ้โหโคตรโหดโคตรโหด อุ้ยเจ็บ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  ดีนะว่าเราหนีเก่ง อยากรู้อยากย้อนกลับไปดูนะครับพี่ต้องขึ้นไปข้างบนโอ้ยใครวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยมันตามเมียนนี่เหรออุ้ยตกใจหมดเฮ้ยเรื่องนี้ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยสัตว์โหดเยอะว่ะ <laughs> อยากเจอไม่ใช่เหรอ อยากเจอไม่ใช่เหรอ เอาล่ะเราต้องแบบว่าวางแผนดีๆว่าจับไอ้ตัวพวกเนี้ย เดี๋ยวอีกหน่อยต้องจับมันน่าจับได้นะ เดี๋ยวลองลงดูดิ เฮ้ยใครมาวะน่ะเอาโทรเบิร์ดมาอีก สแกนดูตัวนู้นดิ ไม่เห็นไม่เห็น จับได้ไม่ได้นี่ว่าเฮ้ยมันมีไซคอบด้วยไซคอบจับไม่ได้ แต่ว่าไอ้สามหัวนะจับได้นะครับ มาสู้กันอยู่พี่เคยดู YouTube อยู่นะว่าถ้าเกิดว่า มีตัวไหนตายอ่ะมันจะ drop เป็นกล่องแล้วกล่องอ่ะมันจะมีของดีอยู่เว้ย เดี๋ยวพี่ลองดูสักพักแล้วกัน แต่พี่ไปสู้คงสู้ไม่ได้ว่ะ ก็ไม่แปลกเนาะจะเอาจิงโจ้ไปสู้กับสัตว์พวกนี้ได้ไงนี่พวกนี้มันสัตว์เทพปะ มันน่าจะเป็นสัตว์เวทมนต์นั่นแหละ เอาละครับเรารอไปรอไป อุ้ยมันสู้กันใหญ่เลยวะ มันพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ เอาละครับสู้กันใหญ่เลยครับสู้กันใหญ่เลยครับ เฮ้ยมีกล่องอยู่หนึ่งใบป่ะตรงนั้นนะเห็นปะ พี่ว่าตรงนี้ของดีแน่นอน เอาละไอ้สามหัวตายแล้วไปหนึ่งไอ้สามหัวตายไปหนึ่ง เรารอเก็บของรางวัลนะครับ สองกล่องแล้วน้องสามกล่องแล้วน้องสามกล่อง สามกล่องนี้ต้องมีของดีแน่นอน เฮ้ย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  เอาดิเอาอันนี้ตายว่ะสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะไอ้ตัวนี้แม่งโหดว่ะเอ้ยอุ้ยมีขวานด้วยว่ะ ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะโอ้โหไอ้ตัวนี้อยู่รอดตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยอะไรวะโอ้โห โอ้ยมันเสกไอ้นั่นมาจากพื้น โคตรเท่ โคตรเท่จับได้ปะวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ต้องไปเก็บกล่อง พี่ต้องรอมาทางนี้ก่อนเราอ้อมไปเก็บกล่องเว้ย มาข้าจะไปเก็บกล่อง เจ้าหลงกลข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโลกเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เฮ้ยอะไรวะน่ะคุณนี่จะเกิดก็เกิดแบบนี้อะ <laughs> เกมนี้มันยังไงวะ ค่อยๆย่องไปลูกค่อยๆย่องไป หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ3กล่อง4กล่องเนี่ยเสียดายมัน เอาละไม่มีใครเห็นวะใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายขอบมาทางนี้ตัวนึงว่ะ สายขอบมาตัวนึงว่ะ ไอตัวนึงก็มาว่ะ อย่ามาทางผมนะ ทีเดียวตายนะ เอาละรีบเก็บน้องอะไรบ้างหูธรรมดานี่ว่ะอุ้ยไม่ใช่ เทคออดิเทคออ นิ้วของดี กูมันธรรมดาไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าไม่ธรรมดาไม่รู้อะเอากลับไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันคืออะไรวะ3กล่องเหรอมีแค่นี้เหรอ โอเคขึ้นแล้ว เอาละไปดูแดนหิมะกันบ้างดีกว่า มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากนี่ว่าของอะ ไป มันไม่ใช่แมปหิมะอะน้อง หรือเราต้องไปด้านบนวะ โอเคไปด้านบนก็ได้วะ เซ็งวะ เพราะว่ามันใกล้บ้านเราไงถ้าเกิดผิดพลาดยังไงจะได้แบบว่าแวะเข้าบ้านไปเลย ไปไปไป เฮ้ยปลาอะไรด้วยมันอะ หมาน้ำเหรอเฮ้ยโคตรเท่เลย เฮ้ยน้องม้าน้ำโคตรเท่เลยอะ จับยังไงวะ มันน่าจับได้นั่นแหละ <laughs> ดูแล้วไม่เคยเห็นนะเนาะ เหมือนยูนิคอร์นน้ำเลย <laughs> เฮ้ยต้องว่ายน้ำไปมันช้ามากเลยว่ะ อุ้ย ตีคนด้วยเหรอเราอะ โอ้โหหน้าตาไม่น่าตีคน โอ้ยตายแล้วทั้งนั้นอะอีกไกลเลยเนี่ยพอจะถึงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยาอยาโอ้ยตายเลยโก โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันโหดจังวะ โอ้โหอะไรวะมึงต้องตายทุกคลิปเลยไง โอ้ยหนีก็ลุกหนีก็หนีก็โอ้โหมันขึ้นข้างบนได้ด้วย โอ้ยมันตีไม่แรงนะ มันตีไม่แรงแต่มันตีตลอดอะเราสู้มันไม่ได้เนี่ยโอ้โหจะไปยังไงวะเนี่ยอุ้ยชุดแตกเรียบร้อย ตายเรียบร้อยตายแน่นอนตายแน่นอนโอ้ย โอ้ยเฮ้ย เหมือนไอ้นั่นก็ drop ด้วยดิทั้งนั้นน่ะ ไอ้ Sraco อะ ลืมคิดไม่ออกอะว่าเรามี Sraco อยู่ที่ตัว เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ เราตายอยู่ตรงนี้เลยอะโคตรไกลเลยอะ เฮ้ย Sraco มีอยู่นี่ว่านี่ไง มันอยู่ที่เลข6 Sraco อยู่ที่ hotbar แต่ว่าอานไม่มีนี่ดิเพราะว่าของเราตกว่ะ ต้องครับอาน Sraco ใหม่เหรอวะเนี่ย โอเคที่ตินเราก็ไม่มีอีก เอาละน้องเดี๋ยวพี่พยายามหาของมาครับอาน Sraco แล้วไปเอาของกันครับ แล้วเราจะไปล้างแค้นกัน ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าจะสู้ได้ไหม แต่ถ้าเราไม่สู้เราก็ไม่รู้ เราไม่สู้เราก็กลายเป็นไอ้ป๊อปเราต้องไปล้างแค้นให้ลูกเรา จิงโจ้นี่พี่ชอบมากเลยนะ กูจะไปตายอยู่นู่นเลยน้อง ดูดิ ไปตาย ริมแมปมากอะ่ะ แล้วเป็นพื้นที่ที่เราแบบไม่คุ้นเคยด้วยนะ โอเคเป็นหน้าดีแล้วไปกันต่อครับ ไปเลยไปเลย ไม่รู้จะสู้กับสองตัวนั้นไหวไหม คลิปนี้อาจจะปิดคลิปด้วยการตายก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยเซ็งว่ะ หรือมันอาจจะไม่อยู่แล้ว ไม่รู้นะนี่ไงยังอยู่ว่ะ มา ให้มารู้ดิมา มาดิมา ไหนอยู่ไหน มองไม่เห็นมองไม่เห็นว่ามา รู้จักเข้า119แรงนะแรงอยู่นะ119แล้วยังไง มาดิ มาดิไม่สนใจหรอกมา มา มา มาดิมา มา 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 กูเอาดิกูยังตายอ่ะกูยังตายอ่ะมาดิมา มาดิมากูยังตายอ่ะกูยังตายอ่ะมามามาเลือดมันขนาดไหนวะเลือดเราสู้ยังตายสู้ยังตายกูบอกเลยมา มา ไม่ตายจริงว่ะตายจริงว่ะเราอ่ะตายจริงว่ะอุ้ยเกือบไป เกือบไปคุยเลือดเหลือนิดเดียวเองอะ เลือดเหลือนิดเดียวเองอะแล้วก็ขึ้นไม่ได้ด้วยตอนนี้ อุ้ย มันชันเกินขึ้นไม่ได้ปะ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาละน้องได้ของคืนแล้ว โอ้ยมันแบบโหดมากอะ ไม่ได้ดูเลือดมันเท่าไหร่นะครับแต่เลือดมันต้องแบบหลายพันน่ะรับรอง ตาโก้ลูกเป็นไงบ้างลูก เวล80แล้วนะครับ โอ้ยเลือดก็ยังไม่รี ไปบวกใครตอนนี้ก็ไม่ได้ ไอ้ตัวนั้นมันเลเวลอะไรวะ อยากเห็นว่า มันถ้าเลเวลไม่สูงเนี่ยจัดเลยเฮ้ยมันมาแล้ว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 ขึ้นขึ้นกันขึ้นกันอุ้ยอะไรวะโอ้โห130หนีแล้วหนีแล้วไม่ไหวไม่ไหว ต้องหนีต้องหนีบอกเลยต้องหนีไม่สู้ไม่สู้ เลือดเราเลือดนิดเดียวถ้าสู้คือตายอ่ะถ้าสู้คือโง่อ่ะ เราต้องรู้จักสู้นะครับเป็นนักสู้มันต้องรู้จักประเมินสถานการณ์ด้วย ตามมาวะ ตามมาวะมันตามมาวะ ลูกขึ้นข้างบนดิลูกขึ้นเร็วๆ โอ้ยขึ้นมาขึ้นมามันขึ้นตามมาดิเฮ้ยมันขึ้นตามมาได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ มันขึ้นบกได้ด้วยวะเฮ้ย โหแล้วมันตามใหญ่แล้วเฮ้ย หนูอย่าตายหนูอย่าตายวิ่งวิ่ง โอ้ยทำไมมึงโหดอย่างนี้ หนูวิ่งหนีลูกหนีวิ่งวิ่งตายแล้วลูกกูตายแล้วโอ้ย กูก็ไม่ตายกูไม่ยอมตายกูไม่ยอมตาย โดดสิลูกโดดสิลุงพี่โดดก็วิ่งโอ้โหว่ะ โดดสิเฮ้ยไอ้นี่ก็ตามอยู่นั่นเฮ้ย ตัวเวทมนต์แน่นอนไอ้ตัวนี้เฮ้ย อุ้ย มันสนแล้วมามึงมามึงมา มึงมาเลือด7,000โอ้โหเลือด7,000ก็บ้าอยู่ว่าทำไมเลือดมันเยอะขนาดนี้ ยิงไม่เข้าด้วยเนาะ มันตัวเวทมนต์นี่หว่ายิงไม่เข้าว่ะ หนีก็หนีไม่มีทางอะไรได้หนีหนี โหดขนาดนี้เลยเหรอ ตาโก้กูก็ตายอีกแล้วมันตามมาหนีมันไม่สู้แล้วอุ้ยเอ้ยมันวนมันวน มันวนมันวน โอ้ย ไปเร็วๆสิวะมึงวิ่งเข้าหน่อยสิวะลุงพี จะตายแล้วนะ มึงจะตายอย่างนี้เหรอถามจริง โดนมันกระแทกทีนึงก็โอ้โหตายแน่นอนน้องน่าสงสารว่าเล่นอย่างนี้โอ้โหแม่งเอ้ย เลือดมันตั้ง 7,000 เลยเหรอ อ๋อตัวนี้เป็นบอสนี่หว่า ฮิปโปแคมปัส ไอตัวบอสที่มันอยู่ใน PC นี่หว่าตัวเนี้ย โอเคครับน้อง พบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ